กันหน่อยนะ
ครับ
พร้อมไหม พร้อมนะ อ่ะ พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานนี้หนะคะ เปิดแคมเปญใหม่ของเจ้าสัวเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผมขอบคุณทางเอ่อครอบครัวเจ้าสัวมากๆนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา Proxie นะครับให้มาร่วมงานอีเวนต์ดีๆอย่างมูหมูมูหมูหมูนะครับหมูกรอบของเจ้าสัวนะครับผมหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับก็ดีใจที่วันนี้มีคนมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอีเวนต์นี้แล้วก็ฝากพวกเรา
อ่า
Proxie ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิม แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า
เป็นไงบ้างแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
อ่ะ
ช่วยกันพูดก็ได้
ใช่ครับรู้สึกดีใจทุกๆรอบครับที่เวลาเราเอ่อมาออกงานแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ครับก็หวังว่าจะได้รับพลังงานได้รับความสุขดีๆกลับบ้านไปแล้วก็ไปกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่าแฟนมาเยอะ พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้ก็ได้ค่ะ
ครับก็รู้สึกเอ่อยินดีครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ที่ได้ร่วมงาน
มูหมูมูหมูครับ
อ่า
เอ่อ
ไม่หิวหิวหิว
อ่า
หิวมากเลยครับคอนเซปต์น่ารักมากๆครับ
หิวเลย
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยว หา
เดี๋ยวคิด
กิน วันวันที่แบบ
เดี๋ยวพี่เขาให้เรา
อยากมาแบบ
เดี๋ยวได้กินแน่นอน
ลองชิมลองชิม
ใช่ ได้ครับ
อ่ะมันเป็นคอนเซ็ปต์มูเนาะแต่ละคนแบบสายมูไหมเราแบบไหว้พระอะไรยังไง
ครับ โอ้ถ้าสายมูต้องด้านขวามือนี่เลยครับนี่
อะยังไง
สายมู
อ่ากุลจริงๆกุลมูแบบกลางๆนะครับแบบว่าคือคุณเป็นคนที่ถ้าเดินผ่านอะไรที่เกี่ยวกับแบบพระพุทธรูปอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับคุณจะไหว้แล้วก็ขอตลอดอะไรเงี้ยแบบบางทีคุณก็บางทีก็ลืมว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีที่บ้านคุณมีแบบว่ามีพระอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือแบบแม่บอกให้แบบคุณแบบบูแบบบูชาเขาดีๆอย่างเงี้ยบางทีคุณเดินไปแล้วสวัสดีครับอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยใช่
จริงๆล่าสุดเราไปเราได้มีโอกาสไปโชว์ที่หาดใหญ่มาครับ
เออ
ครับผม
แล้วเราก็ได้แบบแบบแวะไหว้พระอะไรเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ
อ่ามีไหม
จริงๆก็
อย่างพี่กันหน่อยพี่
ผมก็มูทุกทุกเดือนเลยครับ แต่มันยังยังมูหูอยู่เลยยังไม่ถูกสักทีครับ
อ่าก็เป็นสายตัวเลข
ก็ ครับนิดนึงครับก็หวังว่ารอบหน้านอกจากมูตัวเลขแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกับมูเจ้าสัวอีกเหมือนเดิมครับ
แสดงว่ามูแล้วมันอุ่นใจใช่ไหมเหมือนมันตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งใช่ไหมคะ
เพื่อความสบายใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
อ่า
ใช่ครับเรียกว่าสบายใจสบายใจครับ
อ่ะฝากหน่อยครับ ตัวใหม่ของเจ้าสัวฝากหน่อยฝากหน่อย
อ๋อได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเยี่ยมเยียนบูธได้เลยนะครับผมของอีเวนต์มูหมูหมูหมูนะครับหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับบอกเลยว่าถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากพวกเรา Proxie ด้วยฝากทางเอ่อหมูหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่า enjoy แล้วกันครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าคงจะได้เจอพวกเรา Proxie อีกนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา Proxie ด้วยนะครับ
ครับ
ฝากถึงงานของเราหน่อยเนาะซิงเกิลออกครบแล้ว
ครับ
ซิงเกิลของวงเมื่อไหร่ คนรอคอย
อ่า
ผมเชื่อว่าซิงเกิลของวงเนี่ย ไม่นานเกินรอแน่นอน
ต้องให้องลีลองพูดองลีองลีว่าไงประมาณช่วงไหนดี
เอาเลยเอาลองเลยลองพูดสักหน่อย
เดือนหน้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ใช่หรือเปล่า
เชียวนะคะ
อะไรนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ผมก็พูดไปงั้นแหละอะไรเงี้ยแต่แต่ อ่ารอขอให้ติดตามแล้วกันครับมีมีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนมีมาครับมีมาครับ
แต่แต่ตอนนี้ครับอยากจะให้ฝากติดตาม live session ของโซโล่แต่ละคนก่อนครับเพราะว่าเพิ่งประกาศไปแล้วก็เมื่อวานเพิ่งลงของวิกเตอร์ไปครับวันนี้ก็ปล่อยแล้วใช่ไหมครับก็ฝาก
ใช่
ใช่ครับ
ติดตามของวิกเตอร์คนแรกด้วยครับ
อ่ะแล้ว เขาบอกว่าแต่ปกติเวลาอองลีเปลี่ยนชื่อ TikTok เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมา
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ชื่อ TikTok ผมไม่มีอะไรครับ
จะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมาจะเป็นซิงเกิลจะเป็นคอนหรือว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าคือชื่อ TikTok อองลีที่จริงทุกคนอย่าคาดหวังครับอองลีแค่เปลี่ยนเพราะว่ามันมันเปลี่ยนได้แล้วเฉยๆครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าโดนโดนเอ่อเขาเรียกว่า โดนระงับอยู่ครับ
ระงับระงับ
โดนระงับอยู่
เปลี่ยนเยอะเกินไง
เปลี่ยนเยอะเกินอันนี้พอเปลี่ยนได้ก็เลยแบบเปลี่ยนเผื่อไว้ปีหน้าเลยครับสำหรับ
แต่ไม่ใช่ค่ายใช่ไหมว่าระงับเพราะว่ากลัว spoil
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับคุณ
<laughs> อะไรผมผมต้องการจะช่วยเหรอฮะ
แต่แฟนๆรอคอยคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรายังคาดหวังได้ใช่ไหม
ปีหน้า
พวกเราเองก็อยากมีเหมือนกัน
อยากมีครับอยากมีปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะพอเป็นไปได้
รอดูครับรอดูครับอยากให้มีครับถ้ามีจะดีมากๆครับต้องมีครับต้องมีครับคิดว่าต้องมี
แล้วแล้วปีนี้จะมีอะไรคะ
มีเพลงรวมไงใช่ไหม
เพลงรวมเพลงรวมครับปีนี้มีเพลงรวมแน่นอนครับแต่ว่าอย่างที่น้องลีบอกก็ระหว่างรอเพลงรวมกลับมานะครับไม่รู้ช่วงไหนก็เตรียมรอดู
เพลงรวม
Live Session เวอร์ชันพิเศษของ Proxie แต่ละคนก่อนรอก็ได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้เริ่มเริ่มไปยังเริ่มแบบว่าวางแผนอะไรว่าจะออกเป็นแนวไหนอะไรหรือยัง
โอ้จริงๆก็ ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วครับ
เออ
ผมพูดพูดเล่นครับผมพูดไปเรื่อยนะครับอย่าเชื่ออะไรมากครับจริงๆก็รอรอติดตามครับก็ตอนนี้ก็
โอ้โหเป็นตุเป็นตะเลยนะ
ก็อยากให้รอครับ <laughs> พูดได้แค่นี้ครับตอนนี้
เริ่มถ่าย เอ็ม วี สนุกไหมคะ
แต่วีเออสนุกครับสนุกครับ
เพลงใหม่เนี่ยสนุกไหมเอ่ย
สนุกครับ
เอ็ม วี เพลงใหม่
หมายถึงเอ็ม
สนุกครับ
วี Live Session เอ็ม
เอ็ม วีอ๋อ
วี Live Session
เอ็ม วี Live Session
อะไร session หรือเพลงรวมเพลงใหม่ครับ
อ่าหมายถึงอันไหนครับ
อ่า
อ่ะยังไงล่ะมันยังไงล่ะมันเป็นยังไงล่ะ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
จะยังไงล่ะ
live live session ใช่ไหมครับ
อ๋อเป็น live session ก่อน
แล้วเออแล้วพูดถึง live session ก็ ก็สนุกครับสนุกเอ่อก็ ก็ต้องรอรอลุ้นครับว่าจะเป็นใครที่ผมร่วมงานด้วยครับแต่ว่าสนุกกันแน่นอนครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่กันบอกว่าถ่าย เอ็ม วี สนุกมากนะ เอ็ม วี เพลงใหม่ถ่ายไปแล้ว
ยังไง
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี Live Session Victor ครับผมไปดูน้องมาสนุกมากครับ
ถามถามโชกุนดีกว่าครับโชกุนน่าจะมีอะไรอยาก
เออจริงโชกุนแกเหมือนมีอะไรอยากบอกปะ
คือ ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลยอ่ะ
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี รวม
ใช่ครับ แต่เพลงรวมเนี่ยมีแน่นอน ตอนนี้ก็ อืม
อ่ะไม่ไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าเพลงใหม่ของ เราเนาะอยากจะได้เป็นแบบไหนขอแบบว่าอาจจะแบบคอนเซ็ปต์ที่เราอยากได้
อ๋อได้ครับ
แต่คุณก่อนก็ได้
อาโชกุน
อยากให้มันมีความเป็นซอมบี้
หืม
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอเป็นผีเสื้อปะ
อีกแล้วเหรอ ไม่รอบนี้นะครับ คุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีมาก แต่ว่าคุณอยากได้คอนเซปต์ของของเพลงนี้ให้มันอยู่ในความแบบแฟนตาซี คุณชอบความแฟนตาซีอยู่แล้ว
อื
เออ
ม
อ่าอะไร
เออ <laughs> ผมอยากให้ไอเอ่อเอ่อเป็น เป็นแบบว่าแนว ฮิปฮอปฮิปฮอป
อ่าฮิปฮอป
ฮิปฮอป ออกมาแรปครับผม
เออ
แรปทุกคนเลยสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเพลงเร็ว แล้วก็ ตืดๆหน่อย
อ่า ของผมเป็นแบบล็อกล็อกโยกโยกๆอะไรเงี้ยครับแบบฟังแล้วแบบอยากจะวักตามอะไรเงี้ยครับ ใช่ เดือดเดือดเดือดครับ
ครับผมของผมเป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบอยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับกระโดดขี่คอเลยครับ
หึพร้อมจะไปปะ
หืม <laughs> เพลงสนุกครับง่ายๆเพลงสนุกครับ
อ่าของวิกเตอร์ครับ
เป็น อาร์ แอนด์ บี เหมือน Boyz ทู Men ครับ
อ่า
เปียโนตัวเดียวครับ
อ่า
ผมเป็นแบบสองพันต้นกำลังมาผมอยากได้ dubstep ครับ
อ่าแบบ
แบบสเต็ปปอมปอมปอม
ได้ได้อัลบั้มหนึ่งแล้วได้อัลบั้ม
ได้บ้างหนึ่งแล้วนะตอนนี้
ได้อัลบั้มหนึ่งแล้ว
จริงครับ
อ่ะ ฝากฝากให้ฝากให้แฟนติดตามพวกเราแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับ
อะไรอะไรนะ
อะไรครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามครับครับผมก็ทุกคนรอติดตามผลงานของวลา Proxie ได้เลยนะครับผมก็ถ้าอยากจะรู้ว่า Proxie จะมีตารางงานอะไรยังยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างก็ฝากทุกโซเชียลของ Proxie ด้วยนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า Proxie ก็จะขึ้นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคืนนี้ก็รอติดตาม Live Session นะครับเริ่มก่อนของน้องวิกเตอร์ได้เลยนะครับว่า Special Guest ของน้องเนี่ยจะเป็นใครก็รอฟังรอชมพร้อมกันคืนนี้นะครับที่ Channel ของ Proxie นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ให้พี่กันพูด